ด่าน ไอ้500เลยเลย ไป let's go เดี๋ยวสิอย่าเพิ่งไป บ้าว้า ก็ไม่ทัน โอ้ย100เดียว เล็ง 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 เอาแก้วกลาง อะไร เป็นใช่ไหมเธอ ไปประตูอย่างนี้ประตูอย่างนี้ เชี่ย เฮ้ย ไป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 โอ้โหเกือบ สายไฟ ที่ชำรุดนั่นเหรอ ด่านนี้อีกแล้วอีกแล้วอีกแล้ว เวล ทำผมได้เลย เยี่ยมเร็วๆร้านนี้18บวกมาก เริ่มกลัวแล้ว แม่งมายากเลยคราวนี้โอ้โห แต่ก็ผ่านได้ เยี่ยมดิ ปึ๊บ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  งั้นก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้มาพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะเดี๋ยวโอ้โห ไม่ได้ทันได้จบคลิปเลยตายซะไอ้ห่า บ๊ายบาย